หลวงพ่อทันใจวัดพระบรมธาตุบ้านตาก วัดพระบรมธาตุบ้านตาก เป็นหนึ่งในพระอารามในพระพุทธศาสนาที่มีประวัติความเป็นมายาวนานคู่กับจังหวัดตาก พระอารามแห่งนี้ตั้งอยู่ในพื้นที่ตำบลเกาะตะเภา อำเภอบ้านตาก ทางฝั่งตะวันตกของลำน้ำปิง ซึ่งถือเป็นพื้นที่ประวัติศาสตร์ตั้งเดิมของจังหวัดตาก ที่สามารถสืบย้อนประวัติกลับไปได้ไกลถึงสมัยพระนางจามเทวี ก่อนที่จะย้ายตัวเมืองไปตั้งที่อำเภอระแหง ตัวเมืองตากในปัจจุบัน ภายในวัดพระบรมธาตุบ้านตากนั้น มีพระพุทธรูปองค์สำคัญประดิษฐานอยู่โดยชาวบ้านเรียกว่า หลวงพ่อทันใจ โดยเหล่าพุทธศาสนิกชน ผู้เลื่อมใสต่างศรัทธา เชื่อมั่นในความศักดิ์สิทธิ์ขององค์หลวงพ่อว่า หากตั้งจิตอธิษฐานสิ่งใดแล้วก็จักได้รับผลสัมฤทธิ์ในสิ่งที่ขอ ประวัติการถือกำเนิดของพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์องค์นี้ กล่าวย้อนได้ว่า นับตั้งแต่สมัยที่พระครูพิทักษ์บรมธาตุ พาน อดีตเจ้าอาวาสวัด ยังมีสถานะเป็นพระลูกวัดอยู่แล้วนั้น พระครูบาตาอดีตเจ้าอาวาสองค์ก่อนหน้านั้น ได้ปรึกษาหารือกับญาติโยมที่มีแรงศรัทธาว่า มีความประสงค์จะสร้างพระพุทธรูปขึ้นหนึ่งองค์ ประชาชนจำนวนมากจึงพร้อมใจกันนุ่งขาวห่มขาว แล้วเริ่มลงแรงสร้างบุญช่วยกันก่อสร้างพระพุทธรูปขึ้น เป็นพระพุทธรูปก่ออิฐถือปูนปางมารวิชัย ขนาดหน้าตักกว้าง สามสิบสอง นิ้ว ลงรักปิดทองคำเปลว ก่อนจะมีพิธีพุทธาภิเษกที่ศักดิ์สิทธิ์ โดยใช้เวลาในการสร้างอย่างรวดเร็ว เพียงหนึ่งวันกับหนึ่งคืนเท่านั้น ซึ่งเกิดขึ้นได้จากผลบุญของแรงศรัทธา ที่ล้นหลามทำให้ประชาชนในพื้นที่ต่างเรียกนามองค์พระพุทธรูปนี้ว่า พระเจ้าทันใจ มาจนถึงปัจจุบัน ซึ่งจากวันที่สร้างนับมาจนถึงปัจจุบัน ก็เป็นเวลากว่า สองร้อย ปีมาแล้ว มีเรื่องเล่าถึงศรัทธาศักดิ์สิทธิ์ของหลวงพ่อทันใจนั้น มีอยู่คู่วัดพระบรมธาตุบ้านตากทุกยุคสมัย นับตั้งแต่ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบเก้า นายทิพย์หิงคานนท์ อดีตข้าราชการครูหลังเกษียณ อายุราชการได้ล้มป่วยลง และมีอาการหนักมาโดยตลอด จึงได้มาสักการะ พระบรมธาตุ และอธิษฐาน ต่อองค์หลวงพ่อทันใจขอให้หายป่วยมีสุขภาพดี กลับฟื้นแข็งแรงแล้วจะหวนกลับมาทอดกฐินที่วัดอีกครั้ง ปรากฏว่าคำอธิษฐานนั้นเป็นจริงสมปรารถนาทุกประการ ความศรัทธาในความศักดิ์สิทธิ์ของหลวงพ่อทันใจ นั้นยังแพร่กระจายไปทุกสารทิศ ทั้งในหมู่นักกีฬาทีมชาติ นักการเมืองข้าราชการนักธุรกิจ พ่อค้าประชาชนซึ่งต่างก็เลื่อมใสศรัทธาเดินทางมาอธิษฐานขอพรกันอย่างต่อเนื่อง ด้วยความเชื่อว่าหลวงพ่อทันใจสามารถดลบันดาลในเรื่องหน้าที่การงาน ธุรกิจ และการศึกษาให้สำเร็จลุล่วงดั่งใจหวัง รวมไปถึงการอธิษฐานขอในเรื่องครอบครัว ความรักและบุตรธิดาก็ยังได้รับความนิยมจากประชาชนทั่วไปอีกด้วย